สวัสดีครับ มาคลิปนี้นะครับพ่อพงก็จะมาพูด ถึงในเรื่องของการดูแลอินทผลัมของพ่อพงนะครับก็จากที่ หลายๆคนก็คงจะเคยดูคลิปของพ่อพงมาบ้างแล้วนะครับ ในการทำสวนอินทผลัมนะครับพ่อพงทำสวนอินทผลัมแบบคนทุนน้อยนะครับก็คือ เพาะเมล็ดนะครับ เพาะเมล็ดต้นกล้าปลูกนะครับในสวนของพ่อพงนี้พ่อพงปลูก200ต้นนะครับพ่อพงก็ลงทุนไปไม่ถึง 5,000 บาทนะครับคราวนี้ตลอดระยะเวลาที่พ่อพงปลูกมานะครับอินทผลัมนะครับปีนี้นะครับมาถึงปีนี้ก็3ปีกว่าแล้วนะครับก็ได้รู้เพศบ้างแล้วก็มีนะครับคราวนี้ก็มีหลายๆคนนะครับที่ถามพ่อพงว่าพ่อพงมีการดูแล นะครับ อินทผลัมพ่อพงยังไงนะครับวันนี้พ่อพงก็จะมาพูดถึงเรื่องการดูแลอินทผลัมของพ่อพงที่ผ่านๆมานะครับเริ่มตั้งแต่ปีแรกๆที่พ่อพงเริ่มปลูกมานะครับคือ ที่หลักๆเลยเนี่ยสำคัญสำคัญเลยเนี่ยทุกคนก็จะถามนะครับพ่อพงว่ามีการให้น้ำยังไงนะครับคือตั้งแต่ปลูกมาพ่อพงบอกเลยว่าพ่อพง ลดน้ำแค่ช่วงหน้าแล้งเท่านั้นนะครับก็คือหน้าแล้งเนี่ยพ่อพงก็จะลดน้ำแค่ อาทิตย์ละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้งในแต่ละต้นเนี่ยนะครับพ่อพงไม่ได้ติดระบบน้ำเลยนะครับแล้วก็น้ำในสวนพ่อพงเนี่ยพ่อพงเองก็ไม่มีน้ำพ่อพงก็ต่อน้ำประปามาจากปั๊มน้ำมันนะครับซึ่งห่างจากสวนพ่อพงเนี่ยก็ประมาณ300เมตรนะครับ300 เมตรนี่แหละครับประมาณนั้นนะครับพ่อพงก็ต่อมาที่สวนนะครับก็ เอาน้ำมาลดเพื่อประทังชีวิตต้นอินทผลัมในช่วง หน้าแล้งนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพ่อพงก็ไม่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีหรือว่าอะไรใส่เลยนะครับพ่อพงก็จะใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจากที่พ่อพงทำเองจากครัวเรือนบ้างนะครับแล้วก็ขี้วัวนะครับจากบ้านพ่อตานะครับเอามาใส่นะครับคือพ่อพงก็ไม่ได้บำรุงมากเพราะว่ามันยังไม่รู้เพศนะครับพ่อพงก็เลยไม่บำรุงนะครับพ่อพงก็ จะมาคือรอเวลานะครับรอให้รู้เพศก่อนนะครับถ้าต้นไหนเป็นตัวเมียพ่อพงถึงจะบำรุงนะครับอย่างหนักนะครับเพราะว่าต้นไหนที่เป็นตัวผู้นี่ถ้าเราบำรุงไปแล้วเป็นตัวผู้เนี่ยมันก็จะทำให้เรา สูญเสียเวลาไปเปล่าๆนะครับเหนื่อยเปล่านะครับพ่อพงก็เลยรอเวลาเอาครับ เดี๋ยวตามพ่อพงมาดูนะครับว่าต้นไหนที่เป็นตัวเมียแล้วเนี่ยพ่อพง จะดูแลมันยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มีเป็นตัวเมียแล้ว3ต้นนะครับ ที่สวนพ่อพงษ์เนี่ยปีนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็จะบำรุงอย่างดีเลยครับ แล้วก็จะให้น้ำอย่างดีแบบสม่ำเสมอด้วยครับ ก็กะว่าจะบำรุงปีนี้แล้วก็ปีหน้า บางทีมันอาจจะติดผลให้พ่อพงษ์ได้ชิม เยอะๆขึ้นนะครับ เดี๋ยวตามพ่อพงษ์มาดูการ ดูแลต้นอินทผลัมต้นที่เป็นตัวเมียที่เราทราบเพศแล้วของพ่อพงษ์เลยครับผม อันนี้ก็คือต้นตัวเมียอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่เรารู้เพศแล้วนะครับ เป็นต้นที่พ่อพงษ์จะต้องบำรุงมันอีกหนึ่งต้นนะครับ จะบำรุงดีๆ ซึ่งอีกต้นหนึ่งที่อยู่หน้าบ้านนะพ่อพงษ์ได้บำรุงไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำคลิปให้ชมกันไปแล้วนะครับ คือต้นที่หน้าบ้าน ส่วนต้นนี้นะครับ พ่อพงษ์ก็จะมาทำการบำรุง ในวันนี้นะครับ นี่ครับก็คือบริเวณรอบๆต้นนะครับที่ต้นนี้อยู่นะครับ เป็นต้นตัวเมียนะครับ อันนี้คือบริเวณรอบๆลำต้นนะครับ ซึ่งตรงนี้นี่มันก็จะเป็นคัน ร่องของ ร่องมันเก่านะครับ ที่พ่อพงปลูกตั้งแต่ตอนแรกพ่อพงปลูกใส่ร่องมันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นคันไปเนี่ยนะครับ นี่ ก็คือร่องมันนะครับ นี่ คือร่องมันตรงนี้นะครับ มันก็จะมี นี่หลุมอยู่หลุมร่องมันเก่า ตรงนี้เป็นที่สำหรับไว้รดน้ำตอนหน้าแล้งนะครับ พอหน้าแล้งพ่อพงก็จะเอาสายยางวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ ให้น้ำ ขังอยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับพ่อพงก็จะมาทำการเอาหญ้านะครับ ที่พ่อพงตัดเนี่ยนะครับ วางรอบๆนะครับ แล้วก็จะใส่ ปุ๋ยหมักขี้วัวพ่อพงซึ่งพ่อพงหมักไว้นะครับ แล้วก็จะโกย หน้าดินนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ ขึ้นไปกบโคนต้นอินทผลัมนะครับ พ่อพงก็จะโกยดิน ตามร่องมันเนี่ยนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันเป็นร่องมันเก่านะครับพ่อพงก็จะโกยขึ้นมา กลบโคนต้นอินทผลัมไว้นะครับ คือกบรอบๆต้นเลยนะครับ แล้วก็เขี่ยดินนะครับ ซึ่งพ่อพง เอาหญ้าไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับทำวงล้อมรอบไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ย่อยสลายนะครับ เป็นปุ๋ยแล้วเป็นหน้าดินไปแล้วนะครับพ่อพงก็จะเขี่ยหน้าดินตรงนี้นะครับ ขึ้นไปกลบไว้บริเวณโคนต้นเพื่อให้มันเป็นโพนนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับ พ่อพงก็ จะมาเอาหญ้านะครับที่พ่อพงกองไว้ตาม ร่องอินทผลัมตามแปลงดอกกระเจียวนะครับ เอามากลบบริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ให้รอบเลยนะครับบริเวณรอบๆต้น รอบรัศมีใบของต้นอินทผลัมเนี่ยนะครับ เอากลบไว้นะครับเพื่อว่านะครับช่วงหน้าแล้งมันก็จะ ช่วยลดความร้อนของหน้าดินได้นะครับแล้วก็ปีต่อไปนะครับมันย่อยสลายแล้วเราก็สามารถเขี่ยขึ้นมาเป็นปุ๋ยนะครับเป็นหน้าดินนะครับขึ้นเอามากลบโคนเพิ่มขึ้นในปีต่อไปเพราะว่าต้นอินทผลัมมันก็จะโตขึ้นทุกปีทุกปีใช่ไหมครับ หลังจากที่พ่อพงเอาหญ้านะครับมากลบบริเวณโคนเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพ่อพงก็ ไปตักเอาน้ำหมักขี้วัวนะครับซึ่งพ่อพงหมักไว้ในโอ่งนั้นนะครับกลางสวนนะครับ พ่อพงก็จะเอามาเทใส่ รอบๆต้นอินทผลัมแล้วก็เทใส่ ตรงร่องมันนะครับร่องมันที่อยู่เหนือต้นอินทผลัมเนี่ยครับ เพื่อว่าจะได้เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับเป็นที่อยู่ของไส้เดือนนะครับไส้เดือนก็จะเป็นกำลังพลอย่างดีนะครับในการสร้างปุ๋ยช่วยเราครับ นี่ครับ คือการ ดูแลและเอาใจใส่สำหรับต้นอินทผลัม ในสวนของพ่อพงษ์นะครับคือในต้นที่เรารู้เพศแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับวันนี้พ่อพงษ์ก็จะ ทำแค่ต้นนี้ต้นเดียวก่อนนะครับเพราะว่าแดดมาแล้วร้อนนะครับ นี่ครับ พ่อพงษ์ก็ จะเอาหญ้านะครับที่พ่อพงษ์ตัดแล้วก็หญ้าที่พ่อพงษ์ดายอ่ะครับตามสวนที่พ่อพงษ์กองไว้มันก็เริ่มผุพังแล้วนะครับเริ่มย่อยสลายเป็นปุ๋ยแล้วมาวางรอบๆต้นอินทผลัมนะครับ ในวงรัศมีของใบที่แผ่ถึงนะครับ เพราะว่าจะได้คุมความร้อนให้ปลายรากด้วยนะครับแล้วก็ต้นอินทผลัมหรือว่าต้นไม้โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครับ เขาจะหากินโดยปลายรากนะครับคือปลายรากถึงไหนเขาจะหากินได้ถึงนั่นนะครับพ่อพงก็เลยเอาตี วงรอบๆไว้ ใช้หญ้านะครับคุมรอบๆรัศมีใบไว้นะครับส่วนตรงบริเวณโคนนะครับพ่อพงก็เขี่ยหน้าดินที่อยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อก่อนก็พ่อพงก็ใส่ขี้วัวอะไรพ่อพงก็ใส่ตรงนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับพอถึงฤดูกาลใหม่ถึงปีนี้นะครับพ่อพงก็จะโกยดินจากตรงนี้นะครับ ตรงร่องเนี่ยนะครับขึ้นมาใส่ตรง โคนต้นนะครับก็จะพูนขึ้นทุกปีทุกปีให้เป็นเนินขึ้นทุกปีนะครับเพื่อว่า รากอินทผลัมตรงที่โคนต้นนะครับกับโคนต้นอินทผลัมจะได้รับแสงแดดอย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็ จะได้ สังเคราะห์แสงได้ดีต้นก็จะได้โตเร็วครับ สำหรับบริเวณนี้นี่ก็ พ่อพงก็ได้เท ปุ๋ยหมักขี้วัวลงไปนะครับแล้วส่วนหน้าแล้งมานะครับ พ่อพงก็จะเอา สายยางครับมาวางตรงนี้แหละครับเปิดเข้าไปให้มันเต็มนี่เลยนะครับเพื่อเป็นการรดน้ำอินทผลัมนะครับ ตรงนี้มันเป็นร่องมันเก่านะครับ ก็เลยสะดวกหน่อยสำหรับพ่อพงครับ สำหรับต้นที่เป็นตัวผู้นะครับช่วงนี้พ่อพงยังจะไม่บำรุงมันอยู่ครับเพราะว่า พ่อพงยังไม่ได้เลือกนะครับว่าจะเลือกต้นไหนไว้ ตรงไหนนะครับก็คือ เรายังรู้ไม่หมดว่าต้นไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับพ่อพงก็เลย จะยังไม่บำรุงต้นตัวผู้นะครับเพราะว่าต้นที่พ่อพงจะบำรุงเนี่ยก็คือจะบำรุงเฉพาะต้นที่ พ่อพงจะเลือกไว้เท่านั้นนะครับสำหรับตัวผู้ครับ ช่วงนี้พ่อพงก็จะบำรุงไว้ แค่2ต้นก่อนนะครับ สำหรับอินทผลัมตัวผู้นะครับพ่อพงจะบำรุงไว้นะครับ2ต้น ที่อยู่ติดกันนะครับที่เป็นต้น หนึ่งต้นเล็กต้นหนึ่งต้นใหญ่นั่นแหละครับพ่อพงจะบำรุง2ต้นนั้นไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันอยู่กลางสวนนะครับ คาดว่าถ้าเอาไว้น่าจะเอาไว้2ต้นนั้นก่อนอันดับแรกครับ พ่อพงกลับบ้านแล้วนะครับร้อนแล้วครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ